สวัสดีครับ ก็ ตอนนี้นะครับมีเพื่อนเราถามว่า ถ้าอย่างใช้แอร์เนี่ย go to ไปยังวัตถุวัตถุหนึ่งแล้ว คืนแรกถ่ายไป คืนที่สองถ่ายอีก แต่พอเอามาทำรูปกลายเป็นว่ารูปมันไม่ซ้อนกัน คือตำแหน่งมันเหลื่อมกันนะครับ จะทำยังไงนะครับ ก็คือในแอร์เนี่ยเขาสามารถใช้ ตอนนี้นะครับผมอยู่โหมด Preview นี่นะครับนี่เห็นไหมครับเห็นเมาส์จิ้มไหมไม่เห็นหรือเปล่า โหมด Preview นี่นะครับแล้วเราก็เลือกรูปเดิมที่เราเคยถ่ายนะครับ เลือกรูปเดิมอย่างสมมุติว่าผมเลือกมาสักรูปหนึ่ง <coughs> เอา M8 นี่แล้วกันนะ อย่างผมต้องการถ่ายรูปนี้ตำแหน่งนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีคำสั่ง go to อยู่นะครับ ก็ให้กด go to นี้ไปเลยนะครับ นี่นะครับ มันก็บอกว่าจะไปตำแหน่งนี้กด go to มันก็จะพาเราไปยัง ตำแหน่งนั้นนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพเทียบพร้อมกับปรับแก้อะไรให้ มันตรงกับรูปเดิมของเรานะครับ แต่องศาของภาพเนี่ยอยู่ที่กล้องที่เราใส่ด้วยนะครับ มันก็จะบอกว่า ให้เราหมุนกี่องศาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับ ถ้าไม่ใส่กล้องเนี่ยมันไม่เห็นนะครับ ก็เลยใส่หลอกๆไว้นะครับ เนี่ย พอไปตำแหน่งเดิมปุ๊บ มันก็จะ ถ่าย แต่ถ่ายไม่เจอหรอกครับ นี่ใส่หลอกไว้เฉยๆนะครับ ผมสมมติผม stop อันนี้ stop เพราะมันกลางวันนะครับ ใส่หลอกไว้ มันก็จะเป็นตำแหน่ง ที่ยังไม่ตรงที่ยังไม่ได้ปรับแก้นะครับ วิธีที่ 2 ก็คือ ผม stop นี้ก่อน วิธี 2 ก็คือการสร้าง planer นะครับ เข้ามาที่เมนู pan นะครับ เข้ามาที่เมนู pan อันนี้ผมขอ เริ่มใหม่นะครับ สมมุติ ผมสร้าง pan ขึ้นมา เนี่ย ลบเลย เอาให้ดูใหม่เลยนะครับ อันนี้คือหน้า planer เปล่าๆนะครับ ผมสร้าง pan ขึ้นมา ผมอยากถ่าย M8 ผมก็ตั้งไว้ M8 นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็เลือก target ผมก็เลือก M8 M8 นี่นะครับ เลือก อันนี้ยัง มันจะเห็นรูป M8 ขึ้นมานะครับ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ตำแหน่งที่เราต้องการ หรือเราจะเช็คตำแหน่งให้เรากด Sky Atlas นี่นะครับ อันนี้คือตำแหน่งที่ ASIAIR มาเลือกให้นะครับ เราไม่ได้อยากได้ตำแหน่งนี้ ผมอยากได้ตำแหน่งนี้นะครับ ดูกรอบสีแดงนะครับ ผมอยากได้ตำแหน่งนี้ เห็นไหมครับ พอเราเลือกกรอบสีแดงไปตรงตำแหน่งที่เราต้องการปุ๊บ มันจะขึ้น pan แล้วก็ ตัวบวกให้นะครับ ก็กดเข้าไป นี่นะครับ มันขึ้นเป็น2รูป รูปแรกเนี่ย ตำแหน่งเนี่ยไม่ต้องการให้กดลบทิ้งเลยนะครับ ลบ มันก็จะเป็นตำแหน่งที่เราต้องการนี้ เราก็ย้อนกลับไปนะครับ อันนี้คือเราก็ได้ตำแหน่งแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะสร้าง sequence ที่เราจะถ่ายกี่นาทีกี่ใบอะไรก็แล้วแต่นะครับ เสร็จละ อันนี้คือ การสร้าง planer นะครับ เวลาเราครั้งต่อไปเราจะมาถ่ายเนี่ย เราก็มาเลือก pan M8 ของเรานะครับ หรือผมอยากสร้าง pan อีก pan หนึ่ง เอา test แผ่นนี้ผมอยากถ่ายอะไรผมก็ไปเลือก สมมติผมอยากถ่ายเจ้าตีนแมว ผมก็เลือก กดถูก สมมตินี้ก็ตั้งไปเลยก็ได้นะครับถ่าย5นาที10ใบแล้วแต่นะครับ เรามาดูตำแหน่งนะครับกด Sky Atlas ปุ๊บ ตำแหน่งมันให้ตำแหน่งนี้เรานะครับไม่อยากได้ครับ เราจะต้องการ ที่จริงตรงนี้อาจจะต้องแบบสวยๆหน่อยอาจจะต้องหมุนกล้องนะครับแต่อันนี้เรา ทดสอบดู เราเอาตำแหน่งนี้นะครับ เอาให้อยู่กลางจอนะครับเราก็กด add pan นะครับ ไอ้รูปเนี่ยเราไม่เอาละ เราก็ลบทิ้ง เราก็จะได้ planer ของเจ้าตีนแมวตรงนี้มาตำแหน่งนี้มานะครับ เสร็จ อย่างวันนี้อยากถ่าย M8 ก็มาเลือก pan ตรงนี้นะครับ pan เลือก pan ตรงนี้ แล้วก็สั่งถ่ายไปนะครับนี่คือการสร้าง pan หรืออยากคืนหนึ่งอยากถ่ายหลายๆวัตถุก็เราก็เลือกอีกก็ได้นะครับอยากถ่ายอะไร สมมติถ่าย M8 เสร็จอยากมาถ่าย อะไรดี สมมุตินะสมมุติคร่าวๆ ตัวนี้ต่อ เราก็เลือก ถ่ายกี่ใบกี่นาทีก็เลือกไปถ่าย10ใบ ย้อนกลับ นะฮะมันก็จะขึ้นต่อ จะให้ถ่าย2วัตถุในแผ่นนี้หรือกี่วัตถุในแผ่นนี้ก็เลือกไปหรือ จัดตำแหน่งใหม่นะครับจัดตำแหน่งใหม่แล้วก็เลือก ตรงนี้สมมติกด pan แล้วก็ลบอันนี้ออกซะสมมตินะครับสมมติ มันก็จะได้ตำแหน่ง M8 นี้แล้วก็ตำแหน่งตัวนี้ M25 ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับวิธีการสร้างแผนนะครับ แล้วก็ต้องมาสร้าง รายละเอียดให้ด้วยนะครับ ว่าเราจะถ่ายกี่นาทีกี่ใบนะครับ อย่าลืมนะครับเลือกได้ 2 แบบก็คือเลือกจากรูปภาพ ถ้าเลือกจากรูปภาพต้องเปลี่ยนมาโหมด Preview ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพใน Image Management นี่นะครับแล้วก็เลือกจะเอาอะไรก็เลือกไป อย่างสมมุติว่าผมเนี่ยผมจะเริ่มถ่าย M8 ที่เราสร้าง planer ไว้นะครับ M8 ผมก็กด เดี๋ยวให้มันอยู่ไปอยู่ home ก่อนให้กล้องอยู่ home ก่อน กล้องอยู่ผมแล้วสมมตินะครับคืนนี้ผมอยากถ่าย สมมติยังไม่มีแผนใดๆผมอยากถ่าย M8 เฉพาะ M8 ตัวนี้ผมก็ไม่เลือกนะครับ เลือกเฉพาะ M8 ตำแหน่งเราตั้งไว้แล้วนะครับแล้วก็กด เนี่ยมันก็จะบอกว่าเปิด auto guide เปิดอะไรเปิด auto cooling อะไร turn off camera อะไรก็แล้วแต่ของเรานะครับแล้วกด start ปุ๊บ มันยังไม่มีไกด์ก็ต้องปิดไกด์ก่อนเพราะว่าเราไม่ได้ต่อกล้องไกด์นะครับ ปิด cooling ของเราไม่มี cooling นะกด start ปุ๊บมันก็จะไปตำแหน่งที่เราต้องการนะครับให้เอง พร้อมปรับเทียบปรับแก้ตำแหน่งตามที่เราเซตไว้นะครับ เวลาเรามาถ่ายครั้งต่อๆไปเนี่ยมันก็จะได้เป็นตำแหน่งเดิมๆเดิมๆเพื่อในการทำภาพง่ายขึ้นนะครับผม อันนี้ไปยัง M8 อันนี้ตั้งเวลาหลอกไว้ครับตั้งเวลาหลอกไว้เป็น5 ทุ่มนะครับ นี่นะครับ มันก็พยายามถ่าย พยายามปรับแก้อยู่ แต่มันไม่เจอหรอกครับ ขาวโพลนนะครับ stop หรือจะเปลี่ยนเป็น pan อื่นเอา pan เมื่อกี้ที่เรา test กันเมื่อกี้แล้วก็เลือกนะครับ เลือก pan test ตรงนี้เมื่อกี้เราใส่ detail หรือยังยังใส่ detail ไปว่าจะถ่ายอะไรบ้างนะครับ ใส่แล้วแล้วก็กด start มันยังบอกว่ายังไม่ได้ตั้ง sequence ตั้งแล้วกดเลือกเลือกสักหน่อยนึงเมื่อกี้ไม่ได้เลือกเขานะ ปิด auto guide เพราะเราไม่มี auto guide นะ turn off นี่ครับ การใช้ planer การใช้การถ่าย ในรูปแบบ ใช้ภาพเดิมมาวิเคราะห์ plate solve นะครับ โอเคครับผมก็จบ รีวิวการใช้ง่ายๆเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ